สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแก้มทีวี Channel กันอีกดังเคยวันนี้เรามาเล่นเล่นด่านกระโดด Roblox วันแรกนะคะ ด่านที่เราเห็นนะคะ เป็นด่านที่ชื่อว่า Rita Kit Kat Tower โอเค อันดับแรกเลย map ก็ไม่ยากนะ แต่เราอยากได้สปริง ต้องมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า เดี๋ยวก่อนนะหก หนึ่ง เจ็ด สี่กดตรงสีเขียว นี่เข้าไปตรงนี้เลย ใครอยากได้สปริงกี่อันก็เข้าไปกี่รอบก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการสปริง หลังจากนั้นมันก็จะปิดไปปิด ปิดไปให้เรากดตรงสีเขียว ก็จะเปิดให้ โอเคนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไปเริ่มกันเลยเมื่อกี้ไปบอกรหัสเพื่อนมานะคะทุกคน โอเคปะไปกันเลยปะ โอเคจ้ะ มา อันนี้ก็คือของ คนที่ชื่อว่าโทมัสนะคะ เขาเป็นคนสร้างแมปนี้ขึ้นมานะคะ เป็นด่านของพี่ลิต้าคิดแคทนะคะทุกคน ชิลูชิกามิ ก็คือแบบด่านไหนที่ไม่จำเป็นต้องใช้สปริงก็ไม่ค่อยจำจำเป็นนะคะ เราก็ไม่ค่อยอยากใช้อ่าแบบว่าถ้ามีสปริงอ่ะชีวิตเราง่ายขึ้นเลย ชีวิตใน Roblox นะอ่า ถ้า อ่า น้องโทมัสก็นะ ทุกคนก็ดูสิ เนี่ยสร้างอันนี้มากับบันไดนี้มา แน่นอนอยู่แล้วแหละว่าทุกคนต้องต้องขึ้นบันได น้องโทมัสจะสร้างอันนี้มาทำไมล่ะเนี่ย โอเคค่ะ checkpoint ตรงนี้เหมือนจะลักไก่ได้นะ เดี๋ยวก่อนนะ เออลักไก่ได้ลักไก่ได้ ซึ่งสปริงก็นะคะ แบบเวลาเรากระโดดปกตินะคะ ก็จะแบบ ไม่สูงนะ ถ้าเราใช้สปริงก็จะกระโดดสูงนะคะทุกคน โอเค เราก็เพิ่งเล่นครั้งแรกแล้วก็ไม่ค่อยได้ถนัดเท่าไหร่ ก็เงียบๆนะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องการสมาทรอิทริค่ะ จ้ะ ชิลุชิเอาไว้ชิกันนี่แซ่ว้าวเลยอาจารย์เลยชิบิชไปไปหาปิกเลสิ พูดอะไรของ พูดภาษาอะไร โอ้ my god เราเราชอบท่ากระโดดมากเลยอะค่ะทุกคนเนี่ย โอ้ สูง ด่านนี้แหละที่เราเกลียดที่สุดเลย เราต้องกระโดดแบบ เออไม่ ไม่ โอเค เดี๋ยวเราไป checkpoint ก่อนนะ checkpoint เพื่ออะไรก็เพราะว่าเวลาเราตกนะคะทุกคนเรา นี่เวลาเราแบบ checkpoint แล้วทีนี้เวลาเราตายนะคะทุกคนก็จะมาเกิดใหม่ที่ checkpoint ที่เราเหยียบนี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เหยียบนะคะทุกคนก็แบบ ถ้าเราไม่เหยียบนะคะก็คือแบบลงไปข้างล่างก็ ต้องเริ่มใหม่อะค่ะทุกคน อ่ะเข้าใจกันไหม <laughs> ก็งงๆนะคะ ทุกคนก็เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ต้องเริ่มใหม่เลยแงแง เดี๋ยวเราก็ย้อนไปเลยนะคะทุกคน อ่าทุกคนก็เมื่อกี้ เราก็ได้ ข้ามด่านมาเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน โดยการซื้อนะคะ ซื้อด้วยข้ามด่าน ซื้อข้ามด่านมันก็แบบมันแพงไปเรื่อยๆจนจนตอนนี้ Robux เราหมดแล้วนะคะ ก็ไปซื้อเสื้อผ้าแหละไม่ได้แล้วนะคะทุกทุกคนอ่าอย่าเพิ่งเสียใจไปเพราะว่า เราก็เติมใหม่อีกได้นะคะ แต่เราจะไม่เติมแล้วไง อ่า เราจะไม่เติมแล้ว เพราะเราแต่งตัวแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะทุกคน โอชิลิชิกาบิชิเลโซนิชาลิเช อาชิลีอาโช ก็คือเวลาการลักไก่นะคะ ก็แบบจะยากหน่อยนิดนะคะทุกคน เอาสีกายุงกัดค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นเวลาสองทุ่มนะคะทุกคนก็เราไม่มีเวลาว่างมาถ่ายคลิปเนาะเลยต้องลงสองทุ่มนะคะ อุ๊ยอันนี้น่ารักอะน้องโทมาทำเก่งมากเลยอะแบบ checkpoint เป็นแบบ เวลาตายไม่ต้องเป็นห่วงเลยอะก็คือมี checkpoint ให้เต็มที่เต็มทาง พี่ริต้าชอบสีอะไร ฉันรู้นะคะว่าพี่ริต้าชอบสีม่วง พี่ริต้าน่ารักไหมน่ารักมากมากกับ น่ารักมากมากก็เหมือนกันนี่ อืม โอเคตรงนี้นะคะก็ คือ ถ้าเราเหยียบไปนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลย ทุกคนก็คือแบบ โอ้ยทุกคนมันยากเย็นมากเลยอะ โอเคได้แล้วนะคะ เดินตามข้างบน ก็คือ ยอมรับได้เลยนะคะว่าแมปแค่เนี้ย เราชอบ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  ทุกคน อ่าก็ภารกิจวันนี้ก็ไม่สำเร็จนะคะทุกคนเดี๋ยวไปแมปอื่นเดี๋ยวเราจะทำสำเร็จให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบายบุย มา